สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้ก็เมนูปักษ์ใต้อีกแล้วนะคะ แกงคั่วสมลมค่ะ เราจะผัดเครื่องแกงกับหัวกะทินะคะ และก็ไก่นะคะ ผัดให้หอมก่อนค่ะ เมนูนี้สามารถจะใช้เป็นกุ้งสดหรือว่าเนื้ออย่างอื่นก็ได้นะคะ เป็นปลาย่างเนื้อย่างหมูย่างก็ได้ค่ะ ได้หมดเลยตามชอบนะคะ นี่ค่ะ ผัดไปเลยนะคะ ผัดจนเนื้อของเราสะดุ้งนะคะ เข้ากับเครื่องแกงนะคะ เสร็จแล้วเราจะเพิ่มน้ำกะทิลงไปค่ะ ตามด้วยผักของเรานะคะ คนใต้ก็จะนิยมใส่เป็นหน่อไม้สะตอ อ่า วันนี้ก็ใส่หน่อไม้เหมือนกันเป็นหน่อไม้สดนะคะ นำไปลวกแล้วนะคะ แล้วก็สะตอสดค่ะ ตามด้วยถั่วฝักยาวนะคะ วันนี้ไม่มีมะเขือนะคะ แล้วก็มะเขือพวงก็ไม่มี จริงๆใส่มะเขือพวงก็อร่อยนะคะ เสร็จแล้วเราจะปล่อยให้เดือดไปสักพัก แล้วก็จะปรุงรสด้วยผงปรุงรสน้ำปลา แล้วก็น้ำตาลปี๊บเล็กน้อยนะคะ ดูว่าผักของเรานิ่มนะคะ แล้วก็เนื้อของเราสุกก็ปิดไฟเพิ่มหัวกะทิ เพิ่มใบมะกรูด ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เมนูนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ คนใต้ส่วนมากก็จะนิยมทำในงานบุญ งานบุญเดือนสิบนะคะ หรือว่าแกงไปวัดค่ะ มาค่ะ ทานด้วยกันค่ะ